สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เติ้น ทัศนพล จารึกชื่อนักแข่งไทยคนแรก คว้าแชมป์ฟอร์มูล่าทรี ที่อังกฤษ เติ้น ทัศนพล อินทรภูวศักดิ์ นักแข่งดาวรุ่งไทย จากทีมคัมโปส เรซซิ่ง จารึกชื่อนักแข่งไทยคนแรก คว้าแชมป์ฟอร์มูล่าทรี ที่สนามซิลเวอร์สโตนเซอร์กิต เมืองซิลเวอร์สโตน ประเทศอังกฤษ ระหว่างวันที่ ห้า ถึง เจ็ด กรกฎาคม ล่าสุด เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม หกแปด ปรากฏว่า เติ้น ทัศนพล อินทรภูวศักดิ์ นักแข่งดาวรุ่งไทย จากทีมคัมโปส เรซซิ่ง ทำเวลาในรอบคัดเลือกได้ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ห้า จุดห้าแปดสี่ นาที ออกสตาร์ทเป็นลำดับที่ หนึ่ง จากนักแข่งทั้งหมด สามสิบ คน โดยจะทำการแข่งขันกันทั้งหมด สิบแปด รอบสนาม ปรากฏว่า เติ้น ทัศนพล อินทรภูวศักดิ์ ทิ้งห่างคันอื่นออกไป และสามารถเข้าเส้นชัยเป็นคันแรก คว้าแชมป์รายการ เอฟ ไอ เอ Formula ทรี Championship British Round Sprint Race สองพันยี่สิบห้า เอฟ ไอ เอ Formula ทรี Championship British Round Sprint Race สองพันยี่สิบห้า มาครองได้สำเร็จ เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ